สนามฟุตบอลหญ้าเทียม ขนาด 7 คน คู่มือฉบับสมบูรณ์ สนามฟุตบอลหญ้าเทียมขนาด 7 คน เป็นสนามฟุตบอลขนาดมาตรฐานที่ออกแบบมาสำหรับการแข่งขันฟุตบอลที่มีจำนวนผู้เล่นแต่ละทีม 7 คน โดยมีขนาดที่เล็กลงกว่าสนามฟุตบอล 11 คนทั่วไป ทำให้เหมาะสำหรับการเล่นในพื้นที่จำกัด หรือสำหรับกลุ่มคนที่ต้องการเล่นฟุตบอลแบบสบายๆ ไม่เน้นการแข่งขันที่จริงจังมากนัก ขนาดมาตรฐานของสนามฟุตบอลหญ้าเทียม 7 คน ขนาดสนามโดยทั่วไปจะมีขนาดประมาณ 33 เมตร x 53 เมตร หรือ 1,749 ตารางเมตร พื้นที่โดยรอบเพื่อความปลอดภัยและสะดวกในการเล่น ควรมีพื้นที่โดยรอบสนามอย่างน้อย 1.5 เมตรทุกด้าน ข้อดีของสนามฟุตบอลหญ้าเทียมขนาด 7 คน เหมาะกับพื้นที่จำกัด สามารถสร้างได้ในพื้นที่ขนาดเล็กกว่าสนามฟุตบอลมาตรฐาน ใช้งานได้หลากหลาย เหมาะสำหรับทั้งการเล่นเพื่อความสนุกสนาน การฝึกซ้อม หรือการแข่งขันในระดับต่างๆ ดูแลรักษาง่าย หญ้าเทียมไม่ต้องการการดูแลรักษามากนัก เพียงแค่ทำความสะอาดและตรวจสอบสภาพเป็นระยะ เล่นได้ตลอดทั้งปี ไม่ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศ
สิ่งที่ควรพิจารณาในการสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมขนาด 7 คน งบประมาณค่าใช้จ่ายในการสร้างสนามขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย เช่น ขนาดสนาม คุณภาพของหญ้าเทียม และสิ่งอำนวยความสะดวกอื่น ๆ วัสดุหญ้าเทียมมีหลายเกรด ราคาและคุณภาพแตกต่างกันไป ควรเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งาน ระบบระบายน้ำ สนามควรมีระบบระบายน้ำที่ดี เพื่อป้องกันน้ำขังและความเสียหายของสนาม แสงสว่าง หากต้องการเล่นในเวลากลางคืน ควรติดตั้งระบบไฟส่องสว่างให้เพียงพอ สิ่งอำนวยความสะดวก เช่น ห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ ที่จอดรถ เป็นต้น สรุป สนามฟุตบอลหญ้าเทียมขนาด 7 คน เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการสนามฟุตบอลส่วนตัวหรือสำหรับธุรกิจที่ต้องการให้บริการสนามฟุตบอลให้เช่า การเลือกสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมขนาด 7 คน จะช่วยให้คุณได้สนามฟุตบอลที่มีคุณภาพและใช้งานได้ยาวนาน หากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมขนาด 7 คน สามารถสอบถามได้เลย